สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับโปรแกรมฟุตบอล ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมีคู่ไหนแข่งขันกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเตะกันอยู่ สอง คู่นะครับ คู่แรกฟูแล่มพบไบรตัน เตะในเวลาตีสองครึ่ง คู่ที่สองบอร์นมัธพบท็อตแนมฮอสเปอร์ เตะในเวลาตีสามสิบห้านาที ฟุตบอลโคปาอิตาลี ลาซิโอ จะพบกับนาโปลี เตะในเวลาตีสาม ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกส จะทำการเตะกันอยู่หนึ่งคู่ คือทีมมอเรเลนเซ่พบกับสปอร์ติ้งลิสบอน เตะในเวลาตีสามสิบห้านาที มาดูฟุตบอลซาอุดีลีกกันบ้างครับ เตะกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นทีมดามัสพบกับทีมอัลไฟฮา เตะในเวลาสี่ทุ่มสิบนาที คู่ต่อมาจะเป็นอัลไวด้าพบกับอัลไวดุก เตะในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาที และคู่สุดท้ายจะเป็นอัลชาบับพบกับอัลฟาเต เตะในเวลาเที่ยงคืน มากันที่ฟุตบอลโคปาเดลเรย์ก็จะมีการเตะอยู่หลายคู่เลยครับ เริ่มจากคาเซเรโนพบแอตเลติโกมาดริด เตะในเวลาตีหนึ่ง เอดีเชลตาพบโอซาซูน่า เตะในเวลาตีหนึ่ง โอริฮูล่าพบเกตาเฟ่ เตะในเวลาตีหนึ่ง มาเบล่า เอฟซี พบบูโกส เตะในเวลาตีสอง อันดอร่าพบกาตาเคนา เตะในเวลาตีสอง บาลากาโดพบลาซิ่งเฟโร เตะในเวลาตีสอง ปอนเฟลาดิน่าพบคาสเตลอน เตะในเวลาตีสอง เดปอร์ติวามิเนราพบเดปอร์ติโบอาลาเบส เตะในเวลาตีสาม คอนเควนเซ่พบเรอัลโซซิดาด เตะในเวลาตีสาม และคู่สุดท้าย ยู อี โอ ลอส พบเซบีย่า เตะในเวลาตีสามครับ และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลทั้งหมด ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ